When day turns to night, I follow the city lights, the city lights. Nothing I
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ mercular ดอท คอม รีวิว ครับสำหรับสินค้าที่จะมารีวิววันนี้ก็จะเป็นหูฟังตัดเสียงรบกวนจาก Huawei ที่เรียกได้ว่าต่อยอดมาจากรุ่น Huawei FreeBuds สาม ไอ เลยก็ว่าได้ โดยตัวนี้ครับมาพร้อมกับการสวมใส่แบบ In-Ear และการปรับปรุงสเปคภายในที่มีความล้ำสมัยมากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดเสียงรบกวนที่ตัดเสียงได้ยอดเยี่ยมเงียบสนิทมากขึ้น แบตเตอรี่สุดอึดครับใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สิบ ชั่วโมงการเชื่อมต่อเสถียรมากๆครับ แล้วก็ไมโครโฟนที่ใช้สนทนาได้คมชัดมากขึ้น พร้อมแนวเสียงที่ทำได้ดีเน้นเสียงเบสตามสไตล์ Huawei อยู่เช่นเคยครับ ซึ่งทางเราลองหมดแล้วครับ ถือว่าน่าจับตามองสุดๆครับ กับราคาเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จะมีอะไรน่าสนใจและทำอะไรได้บ้างนั้นเรามาดูกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ให้มาก็จะมีประมาณนี้เลยครับ สำหรับภาพรวมตัวนี้นะครับ Huawei FreeBuds โฟร์ ไอ เป็นหูฟัง True Wireless ที่มาพร้อมกับรูปร่างหน้าตาอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ มาพร้อมขนาดกระทัดรัดมากๆ และน้ำหนักเบาประมาณ ห้า กรัมต่อข้างนะครับ สวมใส่ง่ายแม้จะเป็น In-ear แต่สามารถใส่ได้กระชับและใส่ได้สบายมากๆครับสำหรับตัวนี้ สำหรับโมเดลสินค้านะครับก็มี สาม สีให้เลือกนะตอนนี้นะครับก็คือสีแดง สีดำ แล้วก็สีขาว Ceramic White ครับ ซึ่งตัวที่ทีมงานได้มารีวิวจะเป็นตัวสีแดงนะครับ นอกจากตัวหูฟังจะมีขนาดกระทัดรัดแล้วตัวเคสสำหรับเก็บพกพายังมีขนาดเล็กและน้ำหนักที่เบามากๆครับ ทำให้ตัวนี้พกพาได้สะดวกมากๆ จะยัดใส่กระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าเสื้อก็ไม่มีปัญหา การควบคุมนะครับ ตัวนี้ใช้การควบคุมเป็นแบบระบบสัมผัส ควบคุมได้อย่างง่ายดายด้วยปลายนิ้ว โดยแตะสองครั้งที่ข้างซ้ายจะเป็นการข้ามเพลง และฝั่งขวาจะเป็นการควบคุมเล่นหรือหยุดเพลงนะครับ ส่วนรับสายวางสายจะใช้แตะสองครั้งได้ทั้งข้างซ้ายและข้างขวาเลย ส่วนการแตะค้างไว้จะเป็นการสลับโหมดตัดเสียงรบกวน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ การควบคุมสามารถปรับเปลี่ยนคำสั่งได้ที่แอปพลิเคชัน Huawei เอ ไอ Live ครับ และที่พิเศษเลยตัวหูฟังเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับการสวมใส่ที่จะหยุดและเล่นเพลงโดยอัตโนมัติตามการสวมใส่อีกด้วยครับ สำหรับด้านของบลูทูธครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเวอร์ชัน ห้าจุดสอง สามารถเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็ว และให้สัญญาณที่เสถียรมากๆครับ ซึ่งการเชื่อมต่อทำได้ง่ายมากๆ ครั้งแรกก็เพียงเปิดฝาตัวเคสหูฟังก็จะเข้าสู่โหมด Pairing ทันที จากนั้นกดเชื่อมต่อที่สมาร์ทโฟนก็เป็นอันเรียบร้อยครับ สำหรับสมาร์ทโฟน Huawei ตัวใหม่ๆนะครับ จะรองรับ Pop Up Pair ด้วยก็คือมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาช่วยให้การเชื่อมต่อกับหูฟังได้ง่ายมากๆครับ ต่อมาทางเราก็นำไป test การดูหนังดู YouTube นะครับ แล้วก็คลิปออนไลน์ต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ลื่นไหลไม่มีการ delay เลยครับ ส่วนการเล่นเกมก็ยังมี delay บ้างเล็กน้อย ถ้าเล่นเกมทั่วๆไปไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเล่นพวก พับจี พวก Call of Duty อาจจะต้องใช้ความเคยชินสักเล็กน้อยครับ จุดเด่นจุดต่อไปนะครับ จากการที่เรา test ดูนะครับ ตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อแยกข้างได้อย่างอิสระ ใช้ข้างขวาข้างเดียวก็ได้ หรือว่าใช้ข้างซ้ายข้างเดียวก็ได้นะครับ ตรงนี้เรียกได้ว่าสะดวกแบบสุดๆครับ มาดูโหมด Noise Cancelling ของเขากันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าทำได้ดีมากๆ ใช้ได้ทั้งฝั่ง iPhone และฝั่ง Android นะครับ ก็จะรองรับ สาม โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือ Noise Cancelling โหมด Awareness ที่รับเสียงข้างนอกเข้ามา แล้วก็ปิดโหมดทุกอย่างครับ ด้านการตัดเสียงรบกวนถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยครับ ถ้าเปิด anc และเปิดเพลงที่ระดับเสียง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็แทบจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างแล้ว โดยเฉพาะย่านเสียงต่ำนะครับ เขาก็จะตัดทิ้งไปได้อย่างหมดจดเลยครับ อย่างเช่นถ้าเรานั่งทำงานอยู่ในห้องที่มีแอร์ที่เสียงดังพอสมควรครับ เสียงแอร์ก็ค่อนข้างหายไปเกือบๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ส่วนโหมด Awareness นะครับ ก็รับเสียงเข้ามาได้คมชัดไม่แพ้ครับ โดยให้เสียงผ่านเข้ามาได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้สนทนาได้ปกติโดยไม่ต้องถอดหูฟังออกเลยครับ ในด้านของไมโครโฟนนะครับ ภายในเขาก็ให้ไมโครโฟนมาข้างละหนึ่งคู่ รับเสียงได้คมชัดและยังสามารถตัดเสียงแทรกได้ดีอีกด้วย ก็เดี๋ยวไปทดสอบไมค์ให้ชมกันครับ
ต่อไปก็เป็นการทดสอบไมโครโฟน
ของเจ้าตัวหูฟัง huawei รุ่นนี้นะครับ
ก็เสียงที่ได้จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามฮัลโหล test เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
มันดูในด้านของแอปพลิเคชันกันบ้างนะครับ ชื่อว่า Huawei เอ ไอ Life ตอนนี้มีให้โหลดทั้ง Huawei App Gallery Google Play Store และ Apple App Store หลักๆที่เข้าแอปไปครับ เขาก็จะใช้เช็คปริมาณแบตเตอรี่ได้ เลือกโหมดการตัดเสียงรบกวนได้ แล้วก็ตั้งคำสั่ง Touch Control เปิดปิด Wear Detection แล้วก็พวกอัปเดตเฟิร์มแวร์ครับ สเปคอื่นๆครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้งานได้ต่อเนื่องถึง สิบ ชั่วโมงเมื่อไม่เปิดระบบ anc นะครับ และ เจ็ด ชั่วโมงครึ่งสำหรับเปิด Noise Cancelling ไปด้วยนะครับ ตรงนี้ถือว่าทำได้ดีกว่าหูฟังทั่วไปในท้องตลาดมากๆครับ ส่วนตัวเคสชาร์จได้เพิ่มอีก สิบสอง ชั่วโมง รวมใช้งานเป็น ยี่สิบสอง ชั่วโมง และยังมี fast charge ครับ รองรับการชาร์จไวเพียง สิบ นาทีใช้งานได้ถึง สี่ ชั่วโมงเลยครับ ก็เรียกได้ว่า huawei จัดเต็มจนเกินตัวเกินราคาไปไกลมากๆครับ ทำเอาหูฟังราคาใกล้เคียงจากแบรนด์อื่นๆต้องมีร้อนๆหนาวๆกันบ้าง และก่อนที่เราจะไปรีวิวเสียงครับ ขอสรุป key อะไรให้ชมก่อนตามนี้เลยครับ มาต่อที่เรื่องเสียงครับ FreeBuds โฟร์ ไอ เนี่ยให้ driver แบบ Dynamic Driver ข้างละ สิบ มิลลิเมตร พร้อมปรับจูนเสียงมาตามสไตล์ของ huawei โดดเด่นในย่านเสียงเบสที่ให้มาเป็นลูกๆ ตูมตามถึงใจลูกใหญ่เนื้อแน่นครับ ไม่ว่าจะฟังเพลงไหนตรงนี้ได้ยินเสียงเบสลอยเด่นออกมาก่อนเสมอเลยครับ เป็นเบสที่มีคุณภาพแล้วก็ลูกใหญ่มากๆครับ ส่วนย่านกลางนะครับ ออกไปทางโปร่งๆ image เสียงกลางๆไม่ใหญ่มาก ให้ความรู้สึกว่าเสียงจะหลบไปด้านในเล็กน้อย ปลายเสียงจะเป็นประกายเล็กน้อยนะครับ ส่วนย่านเสียงแหลมอยู่ในระดับปานกลางไม่พุ่งมาก ปลายจะทู่ๆเล็กน้อยครับ แต่เนื้อเสียงยังคงเรียบเนียนไม่มีอาการสากเสี้ยน ส่วนมิติเสียงตัวนี้จะกว้างพอประมาณแต่ไม่ถึงกับยิ่งใหญ่มาก เรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่จัดเรียงเครื่องเสียงได้อย่างพอดิบพอดี โดยดนตรีจะเด่นออกมาครับ ส่วนเสียงร้องจะหลบเข้าไปด้านในนิดหน่อยครับ สรุปก็คือเป็นแนวเสียงมหาชนที่ฟังได้แทบทุกแนวโดยเฉพาะป๊อปร็อก ป๊อป ฮิปฮอป หรือ อี ดี เอ็ม ครับ ก็สรุปจบเลยครับ ใครที่มองหา True Wireless ราคาไม่แพงมาก ใส่สบาย ไมค์ชัด พร้อมฟังก์ชันตัดเสียงรบกวน ซื้อได้เลยครับ เพราะว่าราคาคุ้มมากๆครับ ทำได้ครบเครื่อง ทั้งการตัดเสียงรบกวน การควบคุม เสียงดีฟังสนุกนะครับ ติดอยู่อย่างเดียวที่ตัวนี้กันน้ำไม่ได้เท่านั้นเองครับ สายสปอร์ตอาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ฟังเพลงทั่วไปหรือว่าใช้คุยโทรศัพท์ก็ใช้ได้สบายๆครับ ในราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท บอกเลยว่าราคานี้คุณภาพแบบนี้ครับ หาคู่สูสีได้ยากครับ สำหรับใครที่อยากได้เจ้า freebuds โฟร์ ไอ นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mercular ดอท คอม ได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปเราอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ Channel เราด้วยนะครับ พบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ